สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามคลิปเสียงการเล่าความ ตำราการนวดไทยเล่ม 1 ฉบับปรับปรุงครั้งที่ 5 2559 นะครับ พบกันคลิปนี้ก็เป็นการเล่าความในการนวดไทยบำบัด1นะครับท่าที่ 14 การนวด แก้ปวด การนวดแก้ปวดสะโพกสลักเพชรนะครับ คลิปที่แล้วเราก็พูดถึงเรื่องการนวด แก้ไหล่ติดนะครับ ซึ่งก็มีจุด และแนวนวดแก้ไหล่ติดที่ไม่มากนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างซับซ้อนและทำหลายขั้นตอนนะครับ มีถึง 10 ท่า แต่จุดที่ใช้ กดที่ใช้นวดก็คือ จุดไหปลาร้า 1 2 3 จุดร่องกล้ามเนื้อสามเหลี่ยมด้านหน้าด้านหลังและเหนือจุดเหนือรักแร้ด้านหน้านะครับ แล้วก็จุดรอบหัวไหล่ทางด้านหลัง 3 จุด แล้วก็ จุดแนวข้างสะบักด้านใน จุดกลางสะบัก แล้วก็จุดเหนือรักแร้ด้านหลังนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาต่อกันในการนวดบำบัด ท่าที่ 14 นะครับ ซึ่งเป็นท่าสุดท้ายของบทนี้นะครับ เราก็นำเสนอคลิปละ ท่าคลิปละอาการคลิปละอาการนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้เลือก ฟังได้ว่าอยากจะฟังทบทวนในอาการใดนะครับ ก็จะเปิดได้เลย เลือกคลิป เลือกไฟล์นั้นได้เลย ไม่ต้องไปนั่ง เล่นรอหานะครับ ก็เพื่อความสะดวกของเพื่อนๆและตัวผู้ฟังเอง ตัวผู้บันทึกเองเวลาไปฟังก็จะได้หาง่ายด้วยครับ ทีนี้ก็มาเริ่มกันเลยการนวดแก้ปวดสะโพกและสลักเพชรนะครับ ปวดสะโพกสลักเพชรนี่หมายถึงอะไร หมายถึงอาการปวดเสียวเสียดขัดที่บริเวณข้อสะโพกหรือข้างกระเบนเหน็บ จากความผิดปกติของกล้ามเนื้อเอ็นเยื่อหุ้มข้อเส้นประสาทและการไหลเวียนของเลือดบริเวณนั้นและบริเวณที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นผลจากการใช้งานความเสื่อม หรือการบาดเจ็บที่ไม่ทำให้โครงสร้างของกระดูกแตกหักหรือเคลื่อนที่ร้ายแรงนะครับ สาเหตุก็มาจากอิริยาบถในชีวิตประจำวันและท่าในการทำงานที่ไม่เหมาะสมนะครับ เช่นนั่งทำงานนานๆ นั่งบนเก้าอี้แข็งๆนานๆ เขย่งเท้าหยิบของจากที่สูง สาเหตุประการที่ 2 คือใช้สะโพกในการทำงานหนักเกินไปนะครับ เช่นยกของหนัก สาเหตุประการที่ 3 คือการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุหรือการเล่นกีฬา เช่น ลื่นหกล้มก้นกระแทกนะครับ สาเหตุประการที่ 4 คือความเสื่อมของข้อสะโพก อาการปวดสะโพกสลักเพชรนี่เป็นยังไง มีอาการปวดเสียวเสียดขัดที่บริเวณข้อสะโพก หรือข้างกระเบนเหน็บอาจปวดบั้นเอว ปวดเข่า ปวดขา ตึงร้าวขา ขาอ่อนแรง และขาชาร่วมด้วยนะครับ การซักถามและการตรวจร่างกาย 1. ซักถามเรื่องพฤติกรรมที่อาจเป็นสาเหตุทำให้ปวดสะโพกสลักเพชร เช่น นั่งตัวเอียงเป็นประจำหรือไม่ ยืนทำงานนานๆบนพื้นที่ขาไม่เท่ากันหรือไม่ เป็นต้นนะครับ และซักถามเกี่ยวกับท่าทางในชีวิตประจำวันที่ทำให้เจ็บปวดและเคลื่อนไหวข้อสะโพกได้ลำบาก เช่น เดินขึ้นบันได นุ่งกางเกง นั่งเก้าอี้นานๆ นั่งยองๆ นอนหงายแล้วพลิกตะแคงนะครับ 2 คือให้ผู้ป่วยแสดงท่าทางในชีวิตประจำวันที่ทำให้เจ็บปวดสะโพก สังเกตว่าสามารถเคลื่อนไหวได้มากน้อยเพียงใด แล้วให้ผู้ป่วยชี้ นิ้วมือ ให้ผู้ป่วยชี้ ใช้นิ้วมือชี้ตำแหน่งที่เจ็บปวดนะครับ ขั้นตอนที่ 3 คือตรวจโครงสร้างของกระดูกสันหลังว่าแอ่นหรือคดหรือไม่นะครับ ตรวจดู ขอบบนของกระดูกเชิงกรานว่าเอียงผิดปกติหรือไม่นะครับ ตรวจเปรียบเทียบความยาวของขา โดยให้ผู้ป่วยนอนหงายดูส้นเท้า ทั้งสองส้นเท้า ข้างเดียวกับสะโพกที่ปวดจะสั้นกว่าข้างที่ปกตินะครับ ตรวจความตึงตัวและการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อบริเวณหลังส่วนล่างและสะโพก 4 ตรวจการเคลื่อนไหวของข้อสะโพกได้แก่การงอเหยียดข้อสะโพก การกางขาหุบขา หมุนขาเข้าในออกนอกเพื่อดูความยืดหยุ่นของข้อการติดขัด หาตำแหน่งที่ปวดและลักษณะการปวด 5. คลำกล้ามเนื้อ และเอ็นบริเวณสะโพกเพื่อตรวจความตึงความแข็งความอ่อนความเย็นความร้อน 6. หาตำแหน่งจุดกดเจ็บซึ่งมักพบที่ ข้างหัวตะคากนะครับ ข้างกระดูก กระเบนเหน็บ และบริเวณข้อสะโพก 7 กรณีที่ผู้ป่วยมีการปวดร้าวลงขาให้ทดสอบการยกขาและ ขณะให้ทดสอบการยกขาขณะที่เหยียดตรงนะครับ หรือ Straight Leg Raising Test SLRT Straight Leg Raising Test โดยให้ผู้ป่วยนอนหงายผู้ตรวจจับข้อเท้าแล้วค่อยๆยกขาขึ้นมืออีกข้างกดหัวเข่าให้ขาเหยียดตรง สอบถามว่าปวดเฉพาะที่หรือเสียวร้าวไปที่ใด ถ้าพบว่าผู้ป่วยไม่สามารถยกข้อเท้าเหยียดตรงตั้งฉากกับพื้นได้ หรือทำได้น้อยกว่าเท้าอีกข้างที่ปกติและรู้สึกปวดเสียวร้าวไปสะโพก ต้นขาด้านหลังน่องและเท้าให้สงสัยว่ารากประสาทไขสันหลังนั้นถูกเอวกดทับ ขั้นตอนที่ 8 คือตรวจข้อต่อสลักเพชร โดยให้ผู้ป่วยนอนหงายนะครับ พับข้อเข่าหมุนข้อสะโพกออกด้านหน้าออกด้าน นอก วางข้อเท้าบนหน้า วางข้อเท้าบนเข่า ของขาข้างที่เหยียดนะครับขาไขว้กันเป็นเลข 4ผู้ตรวจใช้มือกดที่หัวเข่าแล้วใช้มืออีกข้างกดที่สะโพกของขาที่เหยียดตรงสอบถามว่า ปวดเสียวเสียดขัดบริเวณข้อต่อระหว่างกระดูกกระเบนเหน็บและกระดูกเชิงกราน หรือข้อต่อสลักเพชรหรือไม่นะครับ ท่าที่8นะครับต่อไปขั้นตอนที่ 9 คือให้ผู้ป่วยนอนหงายนะครับ ชันเข่าแบะขาออกให้ฝ่าเท้าประกบกันถ้าปวดสลักเพชรหรือปวดสะโพกจะรู้สึกเสียวแปลบที่สลักเพชรนะครับ นอนเหมือนกบจะโดดนะครับ เอาฝ่าเท้าประกบกันท่าที่ 10นะครับขั้นตอนที่ 10 ให้ผู้ป่วยนอนหงายชันเข่าทั้งสองข้าง บอกให้ผู้ป่วยยกขาขึ้น ยกก้นขึ้นจากพื้นถ้าปวดสลักเพชรจะไม่สามารถยกขึ้นได้หรือยกได้น้อยและเสียวไปที่สลักเพชรนะครับ อย่างท่าที่ 11นะครับขั้นตอนที่ 11 ให้ผู้ป่วยนอนหงายบอกให้ผู้ป่วยยกขาขึ้นจากพื้นนะครับถ้าปวดสะโพกจะไม่สามารถยกขาขึ้นจากพื้นหรือยกได้น้อยนะครับ มี 11 เสร็จขั้นตอนนะครับการตรวจทีนี้ไปดูท่าบริหารท่าที่ 1 คือท่านั่งภูเขานะครับนั่งบนพื้นให้ ขาขวาทับต้นขาซ้ายมือซ้ายจับที่ข้อเท้าขวา มือขวาดันที่หัวเข่าขวาหายใจเข้าแล้วหายใจออก ดันหัวเข่าขวาให้ไปข้างหลังให้มากที่สุด หายใจเข้าออกปกติ 3-5 ครั้งและผ่อนออกทำเช่นเดียวกันสลับกับขาอีกข้าง ท่าที่2ครับท่าอุ้มลูกนั่งขัดสมาธิสอดแขนทั้งสองข้างไว้ใต้หน้าแข้ง เตรียมยกขึ้นหายใจเข้าแล้วหายใจออก ยกขาขึ้นให้เข้าหาตัวให้มากที่สุดนะครับหายใจเข้าออกปกติ 3-5 ครั้งแล้วผ่อนออกทำเช่นเดียวกันสลับกับขาอีกข้าง ท่าที่ 3 ท่าผีเสื้อนะครับนั่งตัวตรงงอเข่าทั้งสองข้างให้ฝ่าเท้าประกบกัน มือทั้งสองข้างจับที่หลังเท้าค่อยๆดันเท้าเข้าดันเท้าที่ประกบกันเข้าหาฝีเย็บหายใจเข้าแล้วหายใจออกก้มตัวลงให้คางแนบกับปลายเท้าหายใจเข้าออกปกติ 3-5 ครั้งแล้วผ่อนออกนะครับ ท่าที่ 4ท่ากำหมัดกดสะโพกนะครับนอนหงายชันเข่าทั้งสองข้างกำมือทั้งสอง ข้างวางไว้ใต้สะโพกให้น้ำหนักตัวกดทับไว้โยกตัวเล็กน้อยแล้วเคลื่อน มือที่ กำกดนวดใต้สะโพกนะครับ ท่าที่ 5นอนกอดเข่าทีละข้าง นอนหงายเหยียดขาซ้ายให้ตรงงอเข่าขวาขึ้นใช้มือทั้งสองข้างจับเข่าไว้ หายใจเข้าแล้วหายใจออกดึงเข่าให้ชิดอกมากที่สุดหายใจเข้าออกปกติ 3-5 ครั้งแล้วผ่อนออกทำเช่นเดียวกันกับเข่าอีกข้างนะครับ ท่าที่6นะครับท่าบิดเอวยืดสะโพกนะครับนอนหงายชันเข่าขวาขึ้นวางเท้าไว้บนขา วางเท้าไว้ข้างขาซ้ายที่เหยียดตรงทางด้านนอกนะครับมือซ้ายจับหัวเข่าไว้หายใจเข้าแล้วหายใจออกดึงหัวเข่าให้แตะพื้นโดยไม่ยกไหล่ หายใจเข้าออกปกติ 3-5 ครั้งแล้วผ่อนออกทำเช่นเดียวกันกับขาอีกข้างครับ ท่าที่7ท่าขาเลข4ยืดข้อสะโพกนะครับนอนหงายเหยียดขาข้างซ้ายงอเข่าขวา วางข้อเท้าบนต้นขาซ้ายกดหัวเข่าขวาไว้แนบกับพื้นหายใจเข้าออกปกติ 3-5 ครั้งแล้วผ่อนออกนะครับ ท่าที่8ท่าแบะขายืดข้อสะโพกนะครับนอนแยกขาประกบฝ่าเท้าเข้าหากันหายใจเข้าและหายใจออกพร้อมกับใช้มือทั้งสองข้างกดบริเวณต้นขาทั้งสอง เพื่อให้หัวเข่าแตะพื้นหายใจเข้าออกปกติ 3-5 ครั้งแล้วก็ผ่อนออกนะครับ ท่าที่9ท่าแบะขายืดเอว นอนแยกขาประกบฝ่าเท้าเข้าหากันใช้มือทั้งสองเท้าสะโพก หายใจเข้าแล้วหายใจออกพร้อมกับออกแรงเหยียดแขนให้ตรง หายใจเข้าออกปกติ 3-5 ครั้ง แล้วผ่อนออก ท่าที่10นะครับนอนหงายชันเข่าซ้ายขึ้น แล้วยกเท้าขวา มาขัดไว้ที่เข่าซ้ายใช้มือทั้งสองข้างจับหัวเข่าซ้าย หายใจเข้าและหายใจออกดึงเข่าเข้าหาตัวหายใจเข้าออกปกติ 3-5 ครั้ง แล้วผ่อนออกทำเช่นนี้กับขาอีกข้างนะครับ ข้อแนะนำนะครับแนะนำให้ผู้ป่วยไม่ยกของหนักนะครับห้ามนอนไขว่ห้าง ห้ามเดินก้าวขึ้นที่สูงและงดการร่วมเพศจนกว่าจะหายปกตินะครับ ต่อมามาดู จุดและแนวนวดแก้ปวดสะโพกสลักเพชรนะครับก็มี แนวอุ้งเชิงกรานนะครับแนวอุ้งเชิงกราน อยู่ในอุ้งเชิงกรานนะครับแนวอุ้งเชิงกรานตามโค้งกระดูกเชิงกราน จุดหน้าหัวตะคากจุดหน้าหัวตะคาก ตรงข้างหัวตะคาก ผมเพิ่งรู้จักหัวตะคากนะเคยได้ยินมันอยู่ตรงไหนหัวตะคากนี่ดูในรูปเห็นแล้ว หัวตะคากแล้วก็จับเอง อยู่ข้างปุ่มของขอบกระดูกเชิงกรานด้านหน้า แล้วก็จุดรัตคาดนะครับจุดรัตคาด ถ้าเรา จุดรัตคาตนะ เขาบอกว่าเอา มือทาบนะเอามือทาบ จุดรัตคาตอยู่ใต้ชายโครง2 นิ้ว จุดรัตคาต จุดปัตตคาตอยู่ใต้จุดรัตคาต2 นิ้ว เฉียงนิ้วมือเยื่องไปด้านหน้าเยื้องไปด้านหน้า แล้วก็ จุดสันตคาตนะครับอยู่ใต้จุดปัตตคาต2 นิ้วมือเยื้องไปด้านข้างเยื้องไปด้านใน วิธี หาจุดนวดนะครับผู้รับการนวดนอนตะแคงเหยียดขาตรง ผู้นวดใช้ฝ่ามือวาง บนข้างลำตัว ระดับเดียวกับสะดือ ให้ข้อที่2ของนิ้วชี้อยู่ข้างปุ่มด้านหน้าของกระดูกเชิงกรานนะครับ ให้ข้อ ที่2ของนิ้วชี้ ข้อที่2ของนิ้วชี้อยู่ข้างปุ่มด้านหน้าของกระดูกเชิงกราน กระดูกเชิงกราน จุดรัตคาตอยู่ตรงปลายนิ้วนาง จุดปัตตคาตอยู่ตรงปลายนิ้วก้อยส่วนจุดสันตคาตอยู่ตรงข้อที่2ของนิ้วก้อย ให้ผู้นวดใช้ฝ่ามือวางบนด้านข้างลำตัวระดับเดียวกับสะดือ ระดับเดียวกับสะดือนะครับโอเค นี้จุดสลักเพชรนะครับจุดสลักเพชรอยู่ตรงรอยบุ๋ม ตรงรอยบุ๋มด้านข้างของก้นทั้งสองข้าง จุดสลักเพชรนะครับ จุดใต้ขาหนีบก็อยู่กึ่งกลางต้นขาด้านในชิดขาหนีบทั้งสองข้างนะครับ แนวเกลียวข้างแนวเกลียวข้างก็แนวเกลียวข้าง อยู่ตรงที่บนกระดูก เชิงกรานแนวเกลียวข้าง แนวโค้งเชิงกรานอยู่ เห็นไหมแนวเกลียวข้างก็จะอยู่บน จุดอุ้งเชิงกรานก็อยู่ด้านใน แนวเกลียวข้างก็อยู่บนข้าง หลังนะครับนี่แนวเกลียวข้าง แล้วก็แนวโค้งเชิงกรานก็จะอยู่ รอบตรงที่สลักเพชรอยู่บอกนั่นแหละ จุดสลักเพชรในก็จะขยับออกมานอกบ่อเลือดใต้ แนวก้นกบนะครับ แนวข้างกระเบนเหน็บแนวข้างกระเบนเหน็บก็ต่อมาจากแนวโค้งเชิงกราน กระเบนเหน็บ แนวเกลียวข้างอยู่เหนือขอบกระดูกเชิงกรานแนวเกลียวข้างแนวโค้งเชิงกรานอยู่บนกระดูกเชิงกรานด้านหลังตามแนวโค้งกระดูกนะ จุดสลักเพชรในอยู่ระหว่างกระดูกสันหลังช่วงเอวชิ้นที่4กับกระดูกกระเบนเหน็บ หลังจากสันหลัง1นิ้วมือ แนวข้างกระเบนเหน็บอยู่ข้างกระดูกกระเบนเหน็บ แนวข้าง ทีนี้จุดใต้ปลายมือนะครับจุดใต้ปลายมืออยู่บนแนวขาด้านข้าง2ใต้ปลายมือของผู้รับการนวด จุดใต้ปลายมือ2ก็อยู่บนแนวขาด้านหลัง2ใต้ปลายมือของผู้รับการนวด2นิ้ว ใต้ปลายมือนะครับ คือจุดที่ผู้ป่วยยืดมาถึงปลายมือ อยู่ตรงกลางระหว่างช่วงตรงกลางต้นขานะประมาณนั้นนะครับ จุดใต้สะบ้า4นิ้วมืออยู่ข้างกระดูกหน้าแข้งใต้สะบ้า4นิ้วมือจุดข้างตาตุ่มนอกนะครับอยู่ข้างตาตุ่มด้านนอก จุดขอบฝ่าเท้าด้านนอกนะครับอยู่ขอบฝ่าเท้าข้างปุ่มกระดูกฝ่าเท้านะครับ นี่เป็นจุดและแนว จุดและแนวนวดแก้สะโพกสลักเพชรนะครับมาเริ่มนวดกันเลยนะครับท่าที่1นวดขานะครับ ท่าที่1นวดขา เขาบอกให้ไปดูศิลปะ การนวดไทยเพื่อส่งเสริมสุขภาพท่าที่1ถึง14นะครับ ช่วงนวดขาเห็นไหมพอนึกได้ไหมนวดแนวขาด้านนอกแนวขาด้านหลังฝ่าเท้านั่นแหละ นวดขาทั้งหมดเลยนะครับนวดที่ขาทั้งหมดเลยนวดขาแล้วก็ท่าที่2คือโกยท้อง ก็นวดแนวอุ้งเชิงกรานนะครับใช้ส้นมือกดดันออกไปทางสะดือและปลายนิ้วมือโกยเข้าหาสะดือนะครับ ทีนี้ก็ท่าที่3ใช้ศอกกดจุดปัตตคาตนะครับ แล้วก็ใช้ศอกกดจุดรัตคาตท่าที่4ท่าที่5ใช้ศอกกดจุดสันตคาตนะครับ มันจะอยู่ข้างสะดือนะครับ ใต้กระดูกซี่โครงแถวนี้ฮะใต้กระดูกซี่โครงแถวนี้ ปัตตคาตรัตคาตสันตคาตนะครับ รัตคาตสันตคาตปัตตคาตรัตคาตสันตคาต ท่าที่6ใช้นิ้วหัวมือซ้อนกันกดจุดแนวสันหลัง1นะครับ ท่าที่7ก็ใช้นิ้วหัวมือซ้อนกันกดจุดแนวสันหลัง2ท่าที่8ใช้นิ้วหัวมือซ้อนกันกดจุดแนวเกลียวข้างนะครับแนวเกลียวข้างเรานึกออกแล้วนะ แนวเกลียวข้างท่าที่9ก็ ใช้นิ้วหัวมือซ้อนกันกดจุดแก้ยอกสะโพกซึ่งอยู่บน แนวเกลียวข้างนะครับ ท่าที่9ท่าที่10ก็ใช้นิ้วหัวมือซ้อนกันกดจุดสลักเพชรในนะครับ ท่า 11ก็ใช้นิ้วมือซ้อนกันกดจุดขอบฝ่าเท้าด้านนอก ท่าที่12ก็ใช้นิ้วหัวมือซ้อนกันกดจุดข้างตะตุ่มนอก แล้วกดจุดแนวขาด้านหลัง2นะครับช่วงน่อง กดจุดตะตุ่มแล้วก็จุดแนวขาด้านหลัง2นะครับท่าที่3ก็ใช้นิ้วมือซ้อนกันกดจุดแนวขาด้านนอก2และกดจุด ใต้สะบ้า4นิ้วมือนะครับ นี่นวดเข้านะครับนี่นวดเข้า ท่าที่4ก็ใช้นิ้วหัวมือซ้อนกัน กดจุดใต้ปลายมือ2นิ้วมือนะครับจุดใต้ปลายมือ ท่าที่15ก็ใช้นิ้วมือซ้อนกันกดจุดใต้ปลายมือของผู้รับการนวดนะครับ จุดที่ปลายมือ2นิ้วมือแล้วก็ขยับที่ใต้ปลายมือของผู้รับการนวด ท่าที่16ก็ใช้นิ้วมือซ้อนกันกดจุดหน้าหัวตะคากนะครับ นี่หัวตะคากหัวตะคากกดจุดหน้าหัวตะคาก ท่าที่17ก็ใช้นิ้วหัวมือซ้อนกันกดจุดหลังปุ่มกระดูกเชิงกราน ด้านหน้าหัวตะคากแล้วกดตามแนวโค้งเชิงกรานด้านหลังลงมาจนถึงแนวกระเบนเหน็บนะครับ กดช้อนกันกดตั้งแต่ปุ่มกระดูกเชิงกรานด้านหน้านะครับ หัวตะคากแล้วก็กดตามแนวกระดูกเชิงกรานลงมา กระดูกเชิงกรานลงมาถึงกระเบนเหน็บ ไล่ลงมาไล่ลงมา นู่นกระเบนเหน็บแล้วก็ท่าที่18ใช้นิ้วมือซ้อนกันกดจุดใต้ขาหนีบนะครับ กระเบนเหน็บกดจุดใต้ขาหนีบ ท่าที่19ก็ใช้นิ้วมือซ้อนกันกดจุดสลักเพชรนะครับห้ามกดโดยขยี้นะครับกดไว้เฉยๆอย่าขยี้นะครับจุดสลักเพชรขยี้ไม่ได้ ก็ จบครับการ นวด แก้อาการทั้ง14อาการนะครับโดยอาการสุดท้ายก็เป็นการนวดแก้ปวดสะโพกสลักเพชรซึ่งเป็นการนวดที่ค่อนข้างจะ ใหญ่นะครับใหญ่เพราะว่านวดตั้งแต่ขามา นวดตั้งแต่ขาต้องย้อนไปนวดท่าที่1อาการที่1ขาแล้วก็มาที่ เริ่มที่โกยท้องนะครับ จนถึงมากดจุด สลักเพชรเป็นท่าสุดท้ายแล้วก็ จุดเนี่ยก็จะซับซ้อน ต้องแสดงภาพ3มิติถึงจะนึกออกนะครับจุดและแนวนวดแก้ปวดสะโพกสลักเพชรเนี่ย ก็เล่าให้ฟังแล้ว14อาการนะครับการนวดบำบัด14อาการ ตามคัมภีร์มาตรฐานตำราการแพทย์แผนไทยนะครับฉบับมาตรฐาน ก็ครูบาอาจารย์ท่านได้ ทำ Action Research นะครับเรียกว่าการจัดการความรู้นะภาษาอังกฤษ Action Research ก็วิจัยปฏิบัติการทดลองในการปฏิบัติรวบรวม สรุปมาแล้วจนได้ว่าถ้าแบบนี้นะการนวดแบบนี้คือแก้อาการนี้ ท่านก็เลยมาตำรวบรวมเป็นตำราให้พวกเรารุ่น นักเรียนรุ่นหลังได้ศึกษากันนะครับก็ พบกันต่อไปคลิปต่อไปในบทที่ 8 ก็จะเป็นเรื่องการบันทึกเวชปฏิบัตินะครับ เราก็จะได้มีมาตรฐานการลงบันทึกการรักษาไว้เก็บเป็นข้อมูลในเพื่อการศึกษาวิจัยของ แพทย์แผนไทยรุ่นหลังนะครับ ก็เป็นพัฒนาการที่ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งของแพทย์แผนไทยของเรานะครับ พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ